สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะกับ King IT โคราชนะคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ สอบถามเข้ามา วันนี้เป็นเรื่องอะไรคะน้องเอิร์ธ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการรับประกันแบบ Lifetime นะครับกับการรับประกันแบบ Lifetime Forever ต่างกันยังไงนะครับ
Forever ค่ะ
การรับประกันแบบ Lifetime นะครับ จะเป็นการรับประกันสินค้าในช่วงที่มีการ วางขายอยู่ในตลาดนะครับ และยังมีสายการผลิต หากสินค้านั้นถูกยกเลิกการขายหรือยุติการผลิต โดยยังมีการรับประกันต่อไปอีกระยะเวลาหนึ่งนะครับ หรือว่าไม่รับประกันต่อขึ้นอยู่กับนโยบายของบริษัทนั้นๆนะครับ
ค่ะ
ต่อไปก็
ข้อหัวข้อต่อไปก็คือการรับประกัน Lifetime Forever ค่ะ
แบบ Lifetime Forever นะครับ จะเป็นการรับประกันสินค้าแบบตลอดอายุการใช้งานนะครับ
การใช้งาน
โดยการรับประกันจะรับประกันไปตลอดแม้ว่าสินค้านั้นจะเลิกผลิตหรือยุติสายการผลิตนะครับ โดยจะมีสินค้ารุ่นใหม่ ที่สเปคเท่าเดิมหรือสเปคสูงกว่านำมาเคลมให้กับลูกค้านะครับ
สินค้าที่เสียจริง ช่างทดสอบแล้วเสียจริงใช่ไหมคะกรณีที่ว่าเสียจริงเราเคลม
ใช่แล้วครับ
การรับประกันมีกรณีไหนบ้างที่เรารับเคลม
ก็ตั้งแต่แตกหักนะครับ น้ำท่วมนะครับ ไฟไหม้ ฟ้าผ่านะครับ แบบนี้
อันนี้ก็คือรับประกันนะคะ
ใช่ครับ
ตามรูปนี้เลยนะคะ
ตามรูปนี้เลยนะครับ
นี่แหละค่ะคือข้อแตกต่างการรับประกัน Lifetime กับการรับประกัน Lifetime Forever นะคะ ค่ะ ศูนย์บริการของ King IT ก็มีทั่วประเทศนะคะ การรับประกันสินค้าตัวจริงต้องวอย King เท่านั้นนะคะ ที่ Lifetime Forever ค่ะ
วันนี้ศูนย์ King IT โคราชต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02-419-0555 หรือ www.facebook.com/kingit.network หรือแอดไลน์มาที่ @kingit การรับประกันสินค้าตัวจริงต้องวอยคิงเท่านั้นนะคะ